จะต้องรอนานอีกไหมเนี่ย
ไม่ต้องกังวลค่ะพ่อ ยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว คนเยอะแบบนี้ไปหากาแฟกินกันดีกว่าค่ะพ่อ
ต้องกังวล ติดตามคิวผ่าน Facebook Live ได้เลย ไม่ต้องรอในสำนักงาน
ห้องน้ำสำนักงานที่ดินจังหวัดแม่ฮ่องสอน สะอาดสมคำร่ำลือจริง ๆ
คุณที่เข้าร่วมโครงการค่ะ
มีโครงการดีๆแบบนี้ให้ชาวบ้านด้วย สมควรได้รับรางวัลสำนักงานดีเด่นจริงๆ
เราคือสำนักงานที่ดินแม่ฮ่องสอนบริหารจัดการดีเด่นบริการด้วยใจ โปร่งใสใส่ใจประชาชนคือคำมั่นของเราด้วยความภาคภูมิใจในผลงานของคนดินทอง เร่งรัดงานค้างทุกภารกิจเสร็จสิ้นครบทุกเป้าหมายร้อยละร้อยแห่งความสำเร็จคือแรงใจจากทีมงานนวัตกรรมสร้างสวรรค์ให้เข้าถึงบริการง่ายติดอันดับหนึ่งในห้าสำนักงานที่ดินทั่วแดนไทย ส่งเสริมบุคลากรให้เติบโตมีคุณธรรมคู่ปัญญาสร้างขวัญและกำลังใจด้วยโครงการแห่งศรัทธาเข้าจริงเข้ามาพัฒนาคุณค่าในใจคนองค์องแห่งการเรียนรู้ก้าวสู่ความยั่งยืนเราคือสำนักงานที่ดินแม่ฮ่องสอนบริหารจัดการดีเด่นบริการด้วยใจ โปร่งใสใส่ใจประชาชนคือคำมั่นของเราด้วยความภาคภูมิใจในผลงานของคนดินทอง เราร่วมแรงร่วมใจสร้างสังคมแห่งความดีปลูกป่ารักน้ำรักสิ่งแวดล้อมงามวิถีรวมวัฒนธรรมชนเผ่าสืบสานมรดกไทยแม่ฮ่องสอนที่ดินก้าวไกลอย่างยั่งยืน สำนักงานที่ดินแม่ฮ่องสอนบริหารจัดการดีเด่นบริการด้วยใจ โปร่งใสใส่ใจประชาชน ตลอดไป เราคือความภูมิใจของกรมที่ดินไทยแม่ฮ่องสอน ดินทองแห่งความดี
สำนักงานที่ดินจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดทำแผนปฏิบัติการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างเป็นระบบ กำหนดเป้าหมายตัวชี้วัด และแนวทางติดตามประเมินผล ภายใต้การนำของนายสิทธิศักดิ์จินตุลา เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดแม่ฮ่องสอน ผลการดำเนินงานโดดเด่นได้แก่ เร่งรัดงาน บริการด้านทะเบียน และรังวัดสำเร็จเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บริหารจัดการ งานค้างในมือช่าง ไม่เกิน สามสิบ วัน ติดอันดับหนึ่งในห้า ของสำนักงานที่ดินทั่วประเทศ เชื่อมโยงข้อมูลทะเบียนรูปแปลง และภาพลักษณ์โฉนดที่ดินได้ครบ หนึ่งร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เร่งรัดแก้ไขปัญหางานค้างออกโฉนด โดยจัดประชุมท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน และคณะกรรมการตามกฎกระทรวงฉบับที่ ห้าสิบเก้า สำนักงานให้ความสำคัญกับการบริการประชาชน ปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น ห้องน้ำมาตรฐาน เอช เอ เอส จุดรอคอย ที่จอดรถผู้พิการ และระบบความปลอดภัยภายในสำนักงาน ทั้งกล้องวงจรปิดและทางหนีไฟ ด้านธรรมาภิบาล และความโปร่งใส ดำเนินนโยบาย งดรับงดให้ของขวัญ No Gift Policy เปิดช่องทางร้องเรียนออนไลน์ ให้ตรวจสอบได้ แต่ไม่พบข้อร้องเรียนเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด ด้วยความมุ่งมั่นของทีมงาน สำนักงานที่ดินจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้รับการรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก จี อี ซี ซี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลห้องน้ำสะอาดยอดเยี่ยมระดับภาค ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และชมเชยยอดเยี่ยมระดับภาคปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลชมเชยสุดยอดส้วมสาธารณะแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขตสุขภาพที่ หนึ่ง ผลการลงพื้นที่สอบสวนสิทธิ์คอทช ได้ร้อยละ แปดสิบสามจุดหนึ่งสอง สำนักงานที่ดินจังหวัดแม่ฮ่องสอน บริหารจัดการดีเด่น บริการด้วยใจ โปร่งใส ใส่ใจประชาชน